วัสดีครับพี่น้องป้องไปครับผมตอนนี้ พบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยครับผม มาแล้วนะครับผมปักจักรยานนะครับ พอดี ลุงกับป้านะครับผมสั่งมานะครับ เพื่อที่จะเอาให้คนที่มา ท่องเที่ยวที่กกอกนะครับ ผมได้ ขี่นะครับผมชม บริเวณรอบๆกกอกนะครับผม นะครับ
ถ้าให้พี่อ๋อปั่นต้องพี่อ๋อขอเป็นเกียร์นะครับ
อันนี้เป็นจักรยานนะครับ อ๋อถือว่าเป็นเหมือนกับ จักรยานสามารถปั่นขึ้นเขาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมมันเป็นเหมือนกับรุ่น เป็นทรง ทรงเหมือนกับทรงของจักรยานยุโรปไหมพี่น้อง นะครับนี่โอ้โหเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นะครับ จักรยานทั้งหมดก็ ประมาณ12คันนะครับพี่ตุ้มตามสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บุ๋ม
โอ้โหนะครับเดี๋ยวป้า กำลังดูจักรยานนะครับ
โอเคนะครับจักรยานมาถึงแล้วนะครับ
ครับ
ถึงบ้านแล้วนะคะ
จักรยานมาถึงบ้านแล้วนะครับ อันนี้
มาโลใคร
<laughs> ให้ป้าปั่นเอาเลยก็ใช้แล้ว
เอ้าคนส่งก็ไม่พูดอะไรเลยครับ กลับเลยเหรอครับ
<laughs> คนส่งกับมาส่งแล้วก็กลับเลย
คนส่งครับใช่เจ้าของร้านไหมเนี่ย
พี่โอ๋แอบปิดเห็นแต่ตา
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวพี่ พี่อ๋อ ทำไมปิดขนาดนี้เลยวันนี้ เดี๋ยวพี่ดำ
นะครับให้ป้าขึ้นจักรยานนะ
จ้า
เอาผู้ใหญ่บ้านมา
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ
ไม่ปั่นอะไรนี้ไหมปั่นเอาเรื่องอะไรนี้ไหม
นะครับอันนี้ เดี๋ยว
ปั่นไปทั้งฝูง
<laughs> เดี๋ยวป้าจะลองปั่นจักรยานนะครับ ป้าลองจะปั่นด้วยนะครับผม
อย่าพุ่งไปอย่าพุ่ง
<laughs> น่าจะลอง
เข้า
12 คันนะครับ 2 4 6 8 10 12 คันนะครับ12 คันนะครับ12 คัน
โอ้ยจักรยาน
เอามาขายเหรอ
<laughs> มีทั้งหมด12คันนะครับพี่น้องครับ เป็นจักรยานญี่ปุ่น อ๋อนี่บอกเขาจะว่าจักรยานญี่ปุ่น
โอเคตรงใจป้ามากเลยไม่ใช่ โจ้ เลือกคันยูทูบเบอร์นะคันนี้แกเนาะ
<laughs> มีสอดสูบพี่น้อง
คันนี้ดีกว่า
ป้าเลือกป้ากำลังเลือกจักรยานปั่น
คันนี้พี่โจ้ คันนี้พี่นิ่มผู้ใหญ่นิ่มก็คันนี้แล้วกัน
<laughs> ป้ากำลังเลือกจักรยานให้ผู้ใหญ่โจ้กับผู้ใหญ่นิ่มนะครับ
คันนี้คันนะ
อะไรนะ
โอเคแล้ว แยกเลยค่ะแยกเลย
อ๋อจักรยานนะครับ
อันนี้ของผู้ใหญ่นิ่มนะ คันนี้ของผู้ใหญ่โจ้เหลือจะให้เขาเลือกได้สองคนเขา
นะครับ
เพราะมันจะต่างเพื่อนก็เลยเราจะแยก มีสองคันที่เราแยกออกมา
ป้าแต๋นกำลังแยกจักรยานนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านยูทูบเบอร์ แล้วก็นี่อีกคันหนึ่ง อันนี้อีกคันหนึ่ง
มีสูบด้วยนะครับ
ไม่ใช่อยากได้เขาให้อยู่ อันนี้มาที่เรา
โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ